สวัสดีครับผมวันที่ 14 พฤษภาคม 65 ครับผม เจอแล้วรังหนึ่ง ตามตัวดอกมะค่าแต้ แต่รังนี้กินใกล้รัง ตรงโน้นนะครับผม ที่กิน น่าจะประมาณสัก 400-500 เมตร เห็นบินมานี่แหละ เจอแล้วครับผม ดอกมะค่าแต้ แต่ต้นใหญ่ดูยากมากแต่เห็นบินมา2ตัว โอ้โห น่าจะพอได้อยู่หัวน้ำดูอุ้มเลย ครับผม น่าจะเห็นอยู่มั้งใต้รังดำๆนี่ครับ เดี๋ยวซูมให้ดูครับผม นี่ครับผมใต้รัง หัวน้ำก็ดูอุ้มอยู่ น่าจะพอได้ ดูข้างๆดูข้างๆครับผม ข้างๆดูได้มุมเดียว ไม่รู้จะเห็นไหม น่าจะพอเห็นครับผม นี่ครับ น่าจะพอเห็นอยู่ ไม่โตครับผม แต่แก๊งมอไซค์ แต่ก็พอได้แหละโอเคครับผม เดี๋ยวทำครบก่อนครับผม โอ้เหนื่อยเหมือนกัน จ้องปวดคอ ต้องเงยคอดูดอกมะค่าแต้ โอเคครับ โอเคครับมาถึงแล้ว รอรถไปก่อนครับผมรถมา โอเคครับ เดี๋ยวรอรถไปก่อน โอ้ยช้าจัง โอเคครับ ออกพ่นใส่แล้วครับผม ได้อยู่ครับผมอ่อนสวย ดูน้ำจะมีไหม โอเคครับขึ้นไป สวยครับ ขออนุญาตครับผม ต้องดุด้วยหลังนี้ รีบกลับนะครับ ครับผม ดุ หลังนี้ดุครับ ขออนุญาตนะครับ ช่วงนี้ดุครับผม เสียงนกวิ่งผ่านดีจังเลยเราพึ่ง ใช่ไหมครับผู้ชม ไอ้ครับไปจอดตรงอื่นกันครับเพิงครับ ไอ้ครับ ไอ้ครับ ไปจอดตรงอื่นก่อนเพิงจีตอดเด้ผมเอาเพิงอยู่ เอาเพิงอยู่ครับผม ย่านเพิงตอดครับไปจอดตรงอื่นก่อน ผมเอาเพิงอยู่ครับ ผมเอาเพิงอยู่ทั้งนี้ครับ เดี๋ยวผมจะตอดครับ <laughs> ขอบคุณครับ สวยครับผม ตัวอ่อนครับผม ดุครับผมรังนี้ดุ ดุดุดุ บอกเลยว่าดุครับ ไปครับผม ตัวอ่อนแจ่ม ช่วงนี้พึ่งอยู่นะครับผมเช็คตัวเองดีๆ แต่ว่าไม่เตือนครับผม บอกเลยว่าไม่เตือนครับ เลยครับผม ตัวอ่อนแจ่ม ได้ครับผม ขออนุญาตนะครับใส่ถุงก่อน ขออนุญาต ใช้เชือกเลยครับผม เกสรไม่เอานะครับ แกะเม็ดเดียว มีคนมาครับเมื่อกี้ต้องบอกเขา เป็นภาษาพื้นบ้านครับผม ขออนุญาตเลยนะครับ อนุญาตโรยนะครับผม ไม่งั้นลงไม่ได้ โอเคครับผมเป็นพื้นละ ไปครับ ไปครับผม ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับขอบคุณครับ ผม สุดยอดแจ่มๆเลยครับผม สวยมากเลย ประมาณ2 โลอยู่ครับผม สอนถุงไปแล้ว เมื่อกี้มีถุงรั่วหน่อยนะครับผม มันรั่วอยู่แล้วครับ ถ้าชั้นเดียวไม่อยู่หรอก เพราะเวลาเราโรยเวลาเราโดนนี่หน่อยเพราะมันหนัก ก็เป็นรูละ เสียหายไม่เยอะครับผมสอนถุงละ โอ้แจ่มเลยครับผม แจ่มๆวันนี้ ได้ลังหนึ่ง ตามไม่นานครับผม ดอกแต้วันนี้ โอเคครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ดูตัวอ่อนครับผม ขอนะครับ ตัวอ่อนนางฟ้า สวยๆครับผม นางฟ้าสวยๆ น่าประมาณสัก2 โลได้ครับผม เดี๋ยวค่อยชั่งดูครับผม เหนื่อยอยู่เหมือนกันครับผม แต่ไม่สูงมากแต่ขึ้นง่ายด้วย แต่ก็เหนื่อยครับ พวกเราใส่เสื้อ2 ชั้น ใส่หมวก2 ชั้น เซฟครับผมช่วงนี้ ใส่ถุงมือด้วย โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับผม ขอบคุณครับ 2 กิโลครับ น้ำขาว ขาวสวยเลยครับ นี่ไม่มีอะไรผสมมาคาบแต่ล้วนๆแน่เลยเนี่ย ขาวสวยเลยครับผม ให้ย้อนแสงไปหน่อย ให้ดูแบบไม่ย้อนแสง นี่ครับ สวยๆ2 โล เป๊ะเลย